ผมในอำเภอสามโก้ต้องกราบขอบคุณท่านผู้ว่าราชการจังหวัดที่กรุณาเดินทางมาเป็นกำลังใจถ้าเรื่องความรักความสามัคคีความเอื้ออารีต่อกันเนี่ยเนื่องจากนโยบายของท่านผู้ว่าราชการจังหวัดที่จะดำเนินการแก้ไขปัญหาภัยแล้ง เอานโยบายของท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเนี่ยมาปรับใช้เป็นปลูกข้าวนาปี ซึ่งข้าวนาปีกับข้าวนาปังเนี่ยข้าวนาปีขยายความสูงได้ ซึ่งทุ่งเนี้ยมันก็เลยเหมาะสำหรับการผันน้ำเข้าทุ่งอำเภอสามโก้เนี่ยก็ทราบว่าท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเนี่ยให้ความจริงจังในเรื่องของการปลาในนาก็ต้องมีข้าว ซึ่งคลองเส้นนี้ มันจะต่อยอดไปที่คลองลำสนุน ซึ่งคลองลำสนุนเนี่ยมีพื้นที่กักเก็บน้ำเนี่ยประมาณ 300-400 ไร่ การปล่อยเองอีก 50,000 ตัว โดยปลาวันนี้ได้รับการสนับสนุนจากท่านประมงจังหวัด แล้วก็ท่านผอ.จิรภาโพสีครับ ท่านผอ.ศูนย์วิจัยประมงที่กรุณาให้มาณจุดนี้100,000ในส่วนของการจริงจังเนี่ย จริงจังในของการสร้างความต่อเนื่อง แล้วก็เป้าหมายผลสำเร็จ
ครับว่าเดิมเนี่ยเกี่ยวกับการผันน้ำเข้านาปล่อยปลาเข้าทุ่งเมื่อปี 2563 นะได้หารือกับท่านผอ.แล้วว่าถ้าท่านผู้ว่าเร่งด่วนเพื่อรองรับโครงการของท่านได้นะครับ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยี ราชมงคลสุวรรณภูมิก็คือที่อยุธยาว่าการเจริญเติบโตประเมินผลอัตราการมหาวิทยาลัยก็ยินดีที่จะมาช่วยในการดูแลเรื่องคุณภาพในเรื่อง
ที่แหล่งนี้เป็นสถานที่อนุบาล แล้วก็ส่วนคิดการใหญ่ที่นโยบายไหนครับ ก็สุดท้ายนี้เดี๋ยวขอกราบเรียนเชิญท่านพบปะจริงๆแล้วอะเรื่องเล็กๆ หรือเรื่องใหญ่ๆเนี่ยท่านผู้ว่าไม่สนใจแต่ขอ
จะรู้จักปลาตะเพียนที่อ่างทองเยอะมากยิ่งขึ้นนะ ถ้าเป็นไปได้นะ ก็เป็นว่าดีใจให้ที่วันนี้ได้มาพบปะกับพวกเราระหว่างยิ่งว่า ก็ดีใจที่พวกเราดำเนินการตามโครงการนี้ อันนี้มันออกอาจจะไปออกอ่าวไทยได้ <laughs> ขอบคุณมากครับขออนุญาตแค่นี้ครับ
นะครับถุงนะครับอย่าทิ้งท่านประมงไปด้วยนะครับ
ตอนนี้เราก็ต้องยึดระเบียบของกระทรวงมหาดไทยเป็นหลักก่อน แล้วก็ขั้นตอนการช่วยเหลือเนี่ยก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับการสำรวจดำเนินการว่ามีครัวเรือนไหนที่เสียหายอย่างไรบ้าง แล้วก็ถ้าเป็นเรื่องเกี่ยวกับ นาข้าวหรือพืชผลเกษตรอื่นๆเนี่ยก็จะใช้ระเบียบกระทรวงการคลัง ส่วนที่ประสบปัญหาบ้านเรือนที่ประสบปัญหา ที่อยู่อาศัยเนี่ยก็จะสำรวจก็ดำเนินการขึ้นไปตาม ข้อสั่งการของทางส่วนกลาง ซึ่ง 2-3 วันที่ผ่านมาเนี่ยทางท่านรองนายกรัฐมนตรีท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมก็ได้เร่งรัดมาให้ทางเรารีบดำเนินการสำรวจว่าก็สำรวจต้องทำงานแข่งกับเวลา